สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ชีวิตที่เจอแต่ปัญหาชีวิตที่เจอแต่อุปสรรคณเวลานี้ณวันนี้มันจะสดชื่นขึ้นมันจะดีขึ้นแล้วนะคะ หลังจากที่เดือนกันยาเนี่ยดาวราหูนะคะ ดาวภพการเงินของคุณเนี่ยที่ไปสถิตอยู่ภพอลิ ปัญหาอุปสรรคต่างๆมากมายถาโถมเข้ามาในชีวิตคุณโดยเฉพาะเรื่องของการเงินเป็นระยะเวลาปีครึ่ง แถมท้ายตัวคุณนะคะ คือดาวเสาร์ไปกุมอยู่ในภพวินาศกับดาวพฤหัสแหมวุ่นวายเลย ดีหน่อยบางคนก็อาจจะได้ทำธุรกิจใหม่ๆ ได้ไปใช้ทักษะความสามารถสร้างเงินสร้างรายได้จากปัญหา จากความสามารถของคุณที่ไปช่วยเขาแก้ไขดีขึ้น แต่สำหรับใครก็ตาม ที่ดาวมันไม่ได้ส่งเสริมแบบนั้น จังหวะตกเสียเจอวิกฤตนะคะลูกหนี้โกง ลูกน้องโกง หุ้นส่วนโกงทำอะไรก็ขาดทุนเจอแต่ปัญหา เรื่องของภาวะการเงิน เป็นหนี้เป็นสินบางคนหนักสุดอาจจะล้มละลายนะคะ ต้องอยู่แบบแอบๆหน่อยหลบๆเจ้าหนี้หน่อย เพราะว่าเนื่องจาก เรื่องของการเงินมีปัญหาหนักมาก แต่นับตั้งแต่ดาวราหูโยกย้าย เข้าสู่เดือนตุลา มันดีขึ้นกว่าที่ผ่านมาอย่างแน่นอน เพียงแต่ว่าดาวราหูมันมาในตำแหน่งนิดนะคะ มันเงินที่จะเข้ามาหรือรายได้ที่เข้ามา มันอาจจะไม่ตุ้มตาม มันอาจจะค่อยมาค่อยๆเป็น ค่อยๆไปชีวิตมันจะค่อยๆปรับสถานะให้ดีขึ้น นะคะ เพียงแต่ว่า ตัวคุณอย่างที่บอกยังอยู่ในภพวินาศ นะคะ มันยังสาหัสอยู่เพราะไปกุมกับดาวพฤหัสนะสาหัสอยู่ยังเจ็บเจ็บเรื่องเก่าๆมา มันยังไม่มันเพิ่งแบบเริ่มตั้งสติได้ เริ่มสตาร์ทได้ มันก็เลยรู้สึก เพิ่งฟื้นอะ เดือนตุลาเนี่ยเป็นเดือนที่คุณเริ่มตั้งสติ อาจจะเริ่มอยากอยู่กับตัวเอง อะไรที่เป็นปัญหาคุณจะผลักออก อะไรที่มันวุ่นวายคุณจะหยุดมันไว้ก่อน นะคะ แล้วก็ค่อยๆกลับมาแก้ไขตัวเองทีละเล็กทีละน้อย อยู่แบบเงียบๆ มันจะเหมาะกับคุณมากกว่า อย่าเพิ่งเข้าไปวุ่นวายกับคนนู้นคนนี้นะคะ มันจะไม่ได้ส่งเสริมอะไรคุณเลย เดี๋ยวแม่หมอจะขอเสี่ยงไพ่ก่อน นะคะ ว่าณตอนนี้ ตัวคุณเป็นอย่างไรบ้าง ตัวคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกร เหนื่อยนะ ยังเหนื่อยอยู่ แต่ก็พร้อมสู้เพราะอะไรเหมือนต้องคอยช่วยเหลือคนอื่นอะทั้งที่อาจจะมีภาระเรื่องของครอบครัวลูกหลาน นะคะหรือก็ต้องคอยช่วยเหลือตัวเองคอยช่วยเหลือครอบครัวอะไรหลายๆอย่างนะคะการเงินอาจจะไม่ค่อยเสถียรมือสักเท่าไหร่แต่มันก็เหมือนมีปาฏิหาริย์มีโชคช่วยบอกแล้วมันจะมีงานเข้ามาเล็กๆแล้วหรือไม่ก็มันจะเป็นงานลักษณะลูกค้าเก่างานเก่าๆยังพอทำรายได้ให้คุณได้แต่ถามว่าพอไหมมันก็ไม่ค่อยพอด้วยอย่างที่บอกไปว่าดวงบางคนมันหนักๆจริงๆมันมีหนี้สินระยะยาวมันมีหลายๆอย่างปัญหาของคุณเนี่ยณเดือนตุลา นะขอให้คุณทำใจให้สดชื่นชีวิตคุณมันกำลังดีแล้วอ่ะมันไม่ได้แย่เหมือนที่ผ่านมาหนักหนาสักเท่าไหร่เพียงแต่ว่าเรื่องของการเงินน่ะคุณอยากให้คุณมองคนที่แย่กว่าคุณนะบางคนเขาไม่มีข้าวกินบางคนเขา หมดจริงๆหมดจริงๆแต่ตัวคุณน่ะมันมักจะมีทางรอดเสมอเพียงแต่ว่ามันไม่โอ่อ่าไม่หรูหราเหมือนแต่เก่าก่อนเท่านั้นเองหรือบางคนนะคะชาวมังกรเป็นนักวางแผนเรื่องของการเงินที่ดีอาจจะมีการวางแผนเรื่องการใช้จ่าย แต่พอวางแผนไปแล้วปุ๊บปั๊บเหมือน ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานบริวาร ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงอะไรที่คุณให้ความรักความช่วยเหลือเนี่ยเกิดต้องใช้เงินเกิดต้องมารบกวนคุณเนี่ยคุณอาจจะแบ่งส่วนนี้ไปแต่ใจคุณอยากจะเก็บมากกว่า เพราะว่าเรื่องของเศรษฐกิจแล้วคุณดูก็รู้แล้วว่า เศรษฐกิจเนี่ยยังไม่รู้เลยจะดีไหมงานคุณจะดีไปถึงเมื่อไหร่ นะคะเอาละค่ะสภาวะตัวคุณมันก็เลยแบบ เซ็งๆหน่อยนะหงอยๆหน่อยแต่มันยังไปได้อีกเยอะนะใจเย็นๆเอาละค่ะเรามาดูเรื่องของการเงินนะคะเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ภพปุตตะจะเป็นอย่างไรบ้าง นะ เห็นไหมคะ10 เหรียญละ ตัวคุณเนี่ย หลังจากประมาณนะคะเอากลางๆเดือนแล้วกันเริ่มฮึกเหิมนะอาจจะมีข่าวดีเรื่องการงานอาจจะอยากจะไฟท์นะคะอาจจะอยากกลับมาตั้งตัวตั้งต้นใหม่ นะคะรู้สึกฮึกเหิมแม่หมอยังแนะนำอยู่นะคะช่วงดาวเสาร์อ่ะมันยังไม่โยกย้ายจะดาวเสาร์เป็นเจ้าภพเจ้าเรือนภพเกษตรของคุณเนี่ยมันยังไปอยู่ภพวินาศทำอะไรให้ทำเงียบๆทำอะไรอย่าเพิ่งโอ่อ่าหรูหรานะคะอย่าเพิ่งอลังการใจเย็นๆให้ดาวเสาร์โยกย้ายน่าจะประมาณวันที่5 ธันวานะแล้วคุณค่อยวางแผนช่วงเนี้ยคุณอาจจะแบบฮึกเหิมอยากจะโหทำอะไรธุรกิจอะไรให้มันใหญ่ขึ้นให้มันเหมือนเดิมนะใจเย็นๆมันยังรายได้มันได้มาไม่พอต่อที่คุณต้องการการเงินเนี่ยคุณอาจจะต้อง เขาเรียกวางแผนให้ดีนะคะวางแผนให้ดีอย่าเพิ่งลงทุนอะไรณเวลานี้ก็คือลงได้แหละเอางี้กว่าเดี๋ยวเผื่อจะไปห้ามคนไฟมันแรงแล้วดูซ้ายดูขวาให้ดีแล้วกันนะคะแต่ถ้าเป็นแม่หมอแนะนำว่าณเวลานี้ ดูเรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะคะบางทีอะไรที่เราว่าดีเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่ได้คาดไม่ได้ดั่งที่เราคาดหวังไว้ ดูเรื่องของเศรษฐกิจ ประเมินไปด้วยนะจ๊ะ โอเคต่อไปนะคะเรื่องของความรัก เรื่องของความรักนะ เป็นเช่นไร เรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะมีแฟนมีอะไรอยู่แล้วเหมือนกับว่าคุณกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่าง ตัดสินใจในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าจะเลิกลาคุณอาจจะหวนคิดถึงความดีคุณอาจจะคิดถึงความหลังนะคะความหลังความผูกพันอะไรกันบางอย่างจากที่ผ่านมาเนี่ยคุณแย่นะเรื่องของความรักคุณแย่คุณอาจจะรู้สึกเหินห่างจาก คู่รักคนรักคู่ครองนะคะเริ่มเบื่อหน่ายแต่ตัวคุณเนี่ยอาจจะเริ่มกลับมาคิดทบทวนว่าวันที่คุณลำบากเนี่ยใครอยู่ข้างคุณวันที่คุณแบบไม่เหลือใครคนรักของคุณนะคะคอยเป็นกำลังใจคอยช่วยเหลือคุณมาหรือเปล่านี่คุณกำลังตัดสินใจเหมือนว่าความรักของคุณอาจจะเริ่มกลับมาใส่ใจดูแลหรือมีความรักที่ดีต่อกันอีกครั้งหนึ่งนะคะอยู่ในช่วงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและแก้ไขในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะคนโสดนี่ช่วงนี้นะคะ มันยังอยู่ในช่วงที่ว่า นะคะ The Star เนี่ยมันจะอยู่ประมาณว่าเป็นโสดไปก่อนดีกว่าไหมเพราะตัวคุณเองก็ยังมีภาระเรื่องของงานเรื่องของเงินโอ้โหหลายๆอย่างเข้ามาแต่แม่หมอว่าช่วงปลายเดือนนะคะตามจากราศีดูแล้วเนี่ยช่วงปลายเดือนอ่ะเดี๋ยวจังหวะดีๆจะต้องมีคนเข้ามานะคะโดยรวมเรื่องของความรักลัคนาราศีมังกรเนี่ยถ้าจะมองนะคะ คือมังกรเนี่ย จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีสเปคสูง นะแล้วก็ต้องได้แบบสเปค หนึ่งละต้องเป็นคนเก่งมาช่วยเหลือคุณได้ ไม่ด้านการเงินก็ต้องเป็นคู่คิดนักปรึกษาที่ดีคุณจะไม่ชอบคนที่แบบ วุ่นวายจุกจิกแล้วไม่ได้ช่วยเหลืออะไรคุณเนี่ยคุณเพราะว่าคุณตัวคุณปัญหาเยอะอยู่แล้วเจออะไรที่มันเป็นปัญหามากๆหน่อยคุณจะหงุดหงิดเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะมีแฟนไม่มีแฟนนะคะคุณไม่ได้คาดหวังเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่ตราบใดที่ตัวคุณเนี่ยมันยังตั้งตัวไม่ได้หรือคนที่จะเข้ามาไม่สามารถเข้ามาช่วยกันได้ไม่สามารถเป็นที่ปรึกษากันได้แล้วมาเพิ่มภาระให้คุณเนี่ยคุณจะเริ่มแบบถอยห่าง นะเพราะฉะนั้นแม่หมอก็เลยกำลังมองว่าเรื่องของความรักเนี่ย ถ้าเกิดคุณไม่ซีเรียสกันไปมีใครเข้ามาเนี่ยไม่สเปคสูงเกินไปเนี่ยก็ลองเปิดใจดูบ้างนะคะบางทีเข้ามาอาจจะทำให้คุณกระชุ่มกระชวยหัวใจหรือใครมีแฟนลัคนาราศีมังกรแล้วฟังคลิปนี้อยู่แม่หมออยากจะเตือนว่าอย่าพยายามไปวุ่นวายกับเขาบางครั้งเขาเป็นคนที่จะต้องใช้ความคิดเยอะ นะคะจนความรักเนี่ยมันน้อย จนลืมเรื่องของความรักไปอาจจะขาดความหวานไปคุณต้องให้เวลากับเขาเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเขาแย่มากนะ หนักๆเขาเจอมาเยอะ นะคะเพราะฉะนั้นใครฟัง ก็อยากจะให้ เรื่องของความรักของสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยอย่าไปคาดหวังณช่วงเวลานี้เขายังไม่หรอกต้องรอให้ดาวเขายกย้ายนะคะจิตใจเขาดีขึ้นเขาจะได้มีความสุขอ่ะโอเคต่อไปเป็นเรื่องของสุขภาพ นะคะเรื่องของสุขภาพ ได้ห้าไม้เท้า นะคะสุขภาพ เอาจริงๆเนี่ยสุขภาพของคุณเนี่ยในช่วงเดือนนี้ไม่มีอะไรมากหรอก นะนั่งเซ็งนั่งมากเครียดคิดใช้ความคิดวิตกกังวลเซ็งท้อแท้เหนื่อยหน่าย เซ็งสุขภาพไม่มีอะไรสุขภาพจิตมากกว่า ไม่รู้จะไปทางไหน มึนไปหมดเวียนหัวไปหมดแต่แม่หมอบอกได้เลยว่าชีวิตคุณมันกำลังจะดีขึ้นจริงๆนะคะเพียงแต่ว่ามันต้องใช้เวลาปัญหาเก่าก่อนมามันมีเยอะบางคนเนี่ยดวงดีหน่อยอาจจะไม่ได้ตกเสียอะไรมันก็อาจจะต้องมีเรื่องแบบการคิดกลยุทธ์ปรับเปลี่ยนเรื่องของการงานนะคะให้เปลี่ยนแปลงไปไอ้รูปแบบเดิมๆที่ทำมามันไม่ดีและมันอาจจะมีคู่แข่งมาคุณก็เลยอาจจะต้อง โฟกัสเรื่องของการทำงานวางแผนใหม่ให้ทันกับยุคทันกับโลกทันกับสมัยนะคะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยหน่ายก็เท่านั้นเอง อ๋อสำหรับเดี๋ยวนะคะสำหรับคนที่ว่างงาน เห็นไหมหมอขอดูแป๊บหนึ่งคนที่ว่างงานนะคะถ้าดูจากดวงดาวนั้นเนี่ยงานที่ดีที่สุดน่ะมันจะต้องหลังจากประมาณ ท้ายๆเดือนน่ะหลังจากวันที่24ไปแล้วเนี่ยเรื่องของงานคุณจะขยับดีขึ้นนะจะได้ฟังข่าวดีเรื่องของงาน นะคะ จะมีงานดีคนที่รองานรอสมัครอยู่หลังจากวันที่24ตุลาไปแล้วจังหวะดีๆงานเข้ามาอย่างแน่นอนเอาละค่ะชาวลัคนาราศีมังกรใจเย็นๆนะ แม่หมอแนะนำเลยว่าดาวจะดีจะไม่ดียังไงก็ตามนะจังหวะชีวิตแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะการดูเป็นการทำนายแบบกว้างๆวันนี้คุณอาจจะโชคดีพรุ่งนี้คุณอาจจะโชคดีก็ได้ฟังให้มันเป็นความบันเทิงอันไหนที่ดีก็เอาไปใช้อันไหนที่ไม่ดีก็ทิ้งมันไปนะคะถ้าจะอยากดูเฉพาะเจาะจงต้องทักมาเป็นการส่วนตัวดวงชะตาละ500 บาท ก็แม่หมอก็ฝากคลิปนี้ชาวลัคนาราศีมังกรไว้แค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Exit T Tarot แม่หมอปรึกษาดวง